ข้อสอบ Pre-test ภาษาอังกฤษทั้ง ห้า ข้อนะ ข้อที่หนึ่งอ่ะ Where would you like to go เนาะฟ้าพูดฟ้าถามว่า Where would you like to go ก็คือคุณเนี่ยอยากไปที่ไหนเนาะ Would like to แปลว่าอยากจะหรือว่าต้องการเนาะธัญญาควรตอบว่าอะไร ข้อที่หนึ่ง I want to go to Central Eastville Where แปลว่าที่ไหนต้องการหาสถานที่เนาะอ่ะข้อนี้เราเห็น keyword สองคำก็คือ go ที่แปลว่าไปกับ Central Eastville เนาะจะเป็นสถานที่ข้อที่สอง I will pay by credit card pay แปลว่าจ่ายเนาะ pay แปลว่าจ่าย credit card ก็คือบัตรเครดิตอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรเลยเนาะตัดข้อสองทิ้งไปไม่เกี่ยวกับการไปสถานที่ ข้อสาม is fine thank you อันนี้ก็ไม่มีสถานที่เหมือนกันเนาะข้อสี่ no I don't know the city well อ่านี่มี city ที่แปลว่าเมืองพอเป็นสถานที่ได้อยู่ ก็จะเหลือ choice หนึ่งกับ choice สี่เนาะคราวนี้มาดูความสมเหตุสมผลกัน เราจะสังเกตที่คำว่า go ที่แปลว่าไปเนาะโจทย์เขาถามว่าคุณอยากจะไปที่ไหนเนาะเวลาตอบก็จะต้องตอบว่าอยากไปสถานที่นั้นๆอ่ะก็ต้องตอบข้อที่หนึ่ง I want to go to Central Eastville ฉันอยากจะไปที่ Central Eastville นั่นเอง ข้อที่สอง I จุดจุด already จุดจุด away the clothes already แปลว่าเรียบร้อยแล้วเนาะ clothes แปลว่าเสื้อผ้าอ่ะข้อนี้ก็คือเรื่องของ tense นั่นเองเราจะต้องใช้ tense ให้ถูกต้อง already อ่ะแปลว่าเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะเป็น adverb เรียบร้อยแล้วอ่ะ clothes แปลว่าเสื้อผ้า หรือเครื่องแต่งกายก็ได้เนาะอ่ะคราวนี้ put เจอกับ away เนาะ put away แปลว่าเก็บนั่นเอง ฉันเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะต้องใช้ tense ที่เรียกว่า present perfect present perfect คือทำจบไปแล้วเนาะทำจบไปแล้วจะใช้กับกิจกรรมที่เราทำจบไปแล้วเนาะอ่ะโครงสร้างก็จะเป็น subject บวก have has บวก verb ช่องที่สามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราหาข้อที่มี have has ขึ้นเลย เราก็จะตัดช้อยที่สามทิ้งอ่ะข้อที่หนึ่งก็มี have has ข้อสองก็มี ข้อสามก็มี have has แต่ว่าโจทย์ข้อนี้เราจะใช้ present perfect ใช่ไหมอ่ะเราก็ต้อง ตอบข้อที่สองนั่นเอง present เพราะเป็น present perfect เราพูดถึงว่าเราเนี่ยเก็บผ้าเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะคำว่า put เนี่ย verb ช่องที่หนึ่ง verb ช่องที่สองและ verb ช่องที่สามเนี่ยจะใช้ตัวเดียวกัน verb หนึ่ง verb สอง verb สามจะใช้คำว่า put เหมือนกันหมดเลยจะไม่มี putted เนาะข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สองนั่นเอง ต่อไปครับข้อที่สาม she จุดๆ omelette omelette แปลว่าไข่เจียว เธอทำอะไรกับไข่เจียวสักอย่างนี่แหละในกระทะ right now แปลว่าตอนนี้สังเกตคำว่า right now ให้ดีๆ right now หมายถึงตอนนี้ เราจะต้องใช้ tense อ่ะข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องของ tense อีกแล้วใช้ tense ที่ <coughs> เกี่ยวข้องกับการบอกเวลาณปัจจุบันณตอนนี้ ก็คือเราจะต้องใช้ tense ที่ชื่อว่า present continuous อ่ะใช้บอกถึงเหตุการณ์ที่ทำในตอนนี้อ่ะโครงสร้างก็จะเป็น subject บวก is am are แล้วก็บวกด้วย verb เติม ing นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตัดข้อที่ใช้ is am are ออกเนาะก็เหลือสองกับสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้อที่สามเนาะเพราะว่าเราต้องตามด้วย verb เติม ing คุณแม่เนี่ยอ่ะอาจจะไม่ใช่คุณแม่ก็ได้เธอเนี่ยกำลัง frying แปลว่าทอดครับ เธอเนี่ยกำลังทอดไข่เจียวอยู่ในกระทะณตอนนี้ ต่อไปครับข้อที่สี่ I จุดจุด to school เนาะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ present simple เลยเนาะเป็นเหตุการณ์ที่ทำเป็นกิจวัตรในปัจจุบันเนาะทำเป็นกิจวัตรทำเป็นประจำในปัจจุบันเออรูปแบบการใช้ก็จะเป็น subject บวก verb ช่องที่หนึ่งเนาะอ่ะคราวนี้มาพิจารณาทีละตัวกันนะว่าถูกต้องหรือผิด ข้อที่หนึ่ง don't to go มี don't อยู่แล้วนะ don't เป็น verb ช่วยครับ สามารถต่อด้วย go ได้เลยเนาะข้อที่สอง don't want go อ่ะหลัง want ต้องมีคำว่า to ด้วยเนาะต้องใช้ว่า don't want to go อ่ะใช้ don't want go ไม่ได้ ข้อที่สามต้องเป็นคำว่า go เนาะอ่ะอันนี้ถูกต้องแล้วเนาะเพราะว่า I เนี่ยเป็นประธานที่เป็นอ่ะจริงๆแล้วเป็นประธานที่มีความเป็นเอกพจน์หมายถึงตัวฉันคนเดียวเนาะแต่ ในกรณีนี้เนี่ย I เนี่ย เขามักจะเหมารวมให้เป็นประธานพหูพจน์ เพราะว่า <coughs> มีลักษณะการใช้ verb อะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้าย ๆ กับ you we they เนาะบางทีเราก็จะเหมา I เป็นประธานพหูพจน์ จริง ๆ I หรือว่าตัวฉันเนี่ยเป็นประธานที่พิเศษมากเลย เพราะว่า verb to be ก็ใช้คำว่า am ถูกไหมอ่ะ verb to do ก็ใช้ I do เนาะ verb to have ก็ใช้คำว่า have เหมือนกับ you we they เลยเนาะอ่ะข้อสี่ we won't go ต้องแก้เป็น we want to go นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเองเนาะ I go to school ข้อสุดท้ายเนาะ which phrasal verb อ่ะ phrasal verb คือกริยาวลี หมายถึงเป็นคำกริยาเนาะที่บวกกับคำอาจจะเป็นคำบุพบทเนาะหรือว่าคำวิเศษเนาะเพื่อให้ได้วลีออกมาตัวหนึ่งใช้ในรูปแบบของกริยา หมายถึง to stop a fire ก็คือดับไฟนั่นเองกริยาวลีตัวไหนที่แปลว่าดับไฟ สังเกตว่าจะมีคำว่า put ทุกข้อเลยเนาะอ่ะคำแรกคือ put off put off แปลว่าถอดเสื้อผ้า put off คือถอดเสื้อผ้า ก็จะตรงข้ามกับ put on คือใส่เสื้อผ้านั่นเอง ส่วน put out คำนี้แปลว่า ดับไฟนั่นเอง อ่า ก็ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สามนั่นเอง หรือข้อที่สี่ put up หมายถึงยกขึ้นนั่นเอง อ่าโอเคเฉลยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่าโอเคไงก็ไปทบทวนด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้ครับสวัสดีครับ